ได้แค่นี้ก็พอกินแล้วครับผม ยังมีเยอะแยะนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาหาเก็บกันต่อนะครับ โอ้ เหยียบอะไรวะ รองเท้าแตะ โอ้ จะไหวไหมเนี่ยกู สูงยาว สภาพ เราได้เยอะแยะ ครับอาจารย์ ได้เยอะ <laughs> เหลือเต็มเลยอาจารย์ เดี๋ยวค่อยมาวันหลังครับ เอาแต่พอกินครับอาจารย์ <laughs> อ๋อ ไม่มีใครเอานะครับ ไม่มีใครเอาครับ ไม่มีใครขึ้นมานะครับ อาจารย์ มันสูง <laughs> ไม่มีใครขึ้นมาครับ นอกจากพี่เอ็ดดี้ครับ พี่เอ็ดดี้ขึ้นไปได้คนเดียวครับ <laughs> สูง